ที่รัก
ครับว่าไง
นั่นใช่พ่อพี่ปะ
ไหนอะ
คนที่นั่งอยู่นั่นอะ
จริงด้วย
นั่นไงหนูว่าแล้วช่วงนี้พ่อพี่อะทำตัวแปลกๆชอบออกไปข้างนอกที่แท้ก็แอบมามีความรักอยู่นี่นี่เอง อุ้ย
ไม่หรอกมั้งซีน
พี่ผู้หญิงคนนั้นอะเขายังดูสาวยังดูสวยอยู่เลยอายุน่าจะพอๆกับเรานะพี่
ไม่หรอกมั้งซีนอย่าพูดแบบนี้สิ
อุ้ยพี่จะพูดก็พูดเถอะพ่อพี่เองเขาก็โสดมานานแล้วนะถ้าเกิดเขาจะมีคู่ชีวิตหรือมีใครสักคนไว้คุยแก้เหงาเงี้ยมันก็ไม่แปลกหรอกหนูว่าเราสองคนอะช่วยกันสนับสนุนพ่อดีกว่า
ก็จริงนะแต่ว่า พ่อพี่มันนิสัยไม่ได้ดีขนาดนั้นนะดิ เท่าหัวงูตั้งแต่สมัยหนุ่มๆแล้วนะจำได้เลยตอนนั้นน่ะชอบหลอกแม่ว่าไปออกกำลังกายแล้วชอบไปเที่ยวหมอนวดมีเด็กเยอะมากเลยมีครั้งหนึ่งพี่ไปเจอไดอารี่ของพ่อเขาจด รายชื่อที่พ่อกวาดมา40 กว่าคนน่ะ
หรอ
สงสารผู้หญิงอะดิ
แต่เรื่องมันก็น่าจะผ่านมานานแล้วแหละพี่หนูว่าพ่อพี่เขาก็น่าจะเปลี่ยนไปแล้วแหละ
แต่เรื่องเจ้าชู้เนี่ยมันเปลี่ยนยากอะดิเป็น เท่า
อุ้ยพี่ดูดิเขาจุ๊บหัวกันด้วยอ่ะอุ้ยพ่อพี่เขาต้องมีความสุขน่าดูเลยอ่ะ พี่ป๊อปพี่ป๊อปพี่ป๊อปหนูว่านะถ้าเกิดพ่ออ่ะเขาหาใครสักคนมาเป็นคู่ชีวิตได้จริงๆอ่ะมันดีนะมันจะได้มีคนดูแลพ่อไงส่วนตัวพี่เองก็ไม่ต้องเป็นห่วงพ่อด้วยดีจะตาย
เออก็จริงจะได้ไม่ต้องไปเที่ยวคาราโอเกะอะไรอย่างเงี้ยนั่นแน่ไอ้แกนี่ยังไม่ทิ้งลายนะอันแน่
โอ้โห
พ่อพี่นี่มันสุดยอดจริงๆเลย ใช้ได้อะ
อุ้ย
โอ้ยดูดิ
นู่น
เฮ้ยนี่แก นี่แกเป็นใครเนี่ย ลวนลามเหรอ
เอ้าเฮ้ยนี่ไม่รู้จักกันเหรอ เฮ้ยเอาเลยเอาเลยน้องกระทืบมาเลยกระทืบไอ้แกเท่าหัวงูนี่เลยแจ้งจับด้วย
พี่
เฮ้ย เดี๋ยว ป๊อปลูกพ่อช่วยพ่อด้วยลูก
จัดการมาเลย
พี่ป๊อปแต่นั่นมันพ่อพี่นะ
ป๊อป ลูก ไอ้สมควรแล้วล่ะไอ้แกตันหากลับเนี่ย
ไม่ต้องไปอยู่นี่
ป๊อปป๊อปลูกพ่อลูกพ่อช่วยพ่อด้วย
ใครลูกมึงว่าไม่รู้จักไว้เอาเลยกระทืบมันแจ้งความจับมันเลย
ได้ ป๊อปป๊อปป๊อปลูกพ่อ
ตายซะละ
ไอ้ป๊อปไอ้ป๊อปช่วยกูด้วยไอ้
ใครลูกมึงว่ามึงยังไม่
ช่วยพ่อหน่อย
ซีซัวตานะเว้ยเอาเลยไอ้แกตันหากลับไอ้หืนไอ้หน้าหืนไอ้เราไปกันเถอะ